อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นสกุชชี่กันนะคะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูเสียงก่อน เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ให้ทุกคนกดไลค์เยอะๆก่อน ถ้าคุณไม่กดไลค์เดี๋ยวจะไม่เปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ถึง 10 ไลค์ก่อนเด้อ 20 ก็ได้ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยก็ได้ นี่อุตส่าห์ทำตั้งนานนะทุกคน อุตส่าห์ทำตั้งนาน จริงๆนะทุกคนอุตส่าห์ทำตั้งนานละ ทุกคน อยากถ่ายก่อน โอเคถ่าย ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าถ่ายยังไงใช้คางถ่าย <laughs> ไปกันต่อ ทุกคนอยากให้ทำแบบใดคอมเมนต์มาได้เลย อันนี้ทำเป็นเบคอนผู้หญิงนะทุกคน อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย เดี๋ยวคอมเมนต์มาได้เลยนะ ก็จบกันไปแค่นี้ บุยบุย